อู้มาแล้วครับอู้มีปลาเฝ้าครับมาครับ อุ้ย อู้บักไงนะครับนะครับเอฟนะครับ อู้นี่ ของแท้ครับมื้อนี้ครับ
8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มาครับพี่น้องครับ ยินดีสู่ช่องน้าแอ๊ด Channel ครับผม หา หนูกันครับวันนี้ครับ ในพานหาหนูครับวันนี้ครับ พยาบาลครับ ปลาหนูครับ หนูมันๆครับวันนี้ครับ
หมายเลยเด้อ หมายไปเลย อะไรจังยังไม่หมาย
ใส่แล้วบ่เนี่ย เหมือนครับ โอ้นี่ครับ หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แถวต้นดอกรักครับ ฉีดน้ำยาเข้าไป น้ำยาอย่างนี้เพื่อน
ยาสูตรพิเศษ
สูตรพิเศษบ่
สูตรสายล่า
สูตรสายล่าดับแนว นี่ครับทางมันครับ
โอ้ใหม่ๆเลยนะ
มาครับฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้กำลังใส่เลยพี่น้อง ปลาเป็นคนไม้ บ้านเป็นคนใส่เอา ครับ กับระเบิดกับยังไง กับฟ้าผ่าครับมัน นี่ครับ เหยื่อยังไง
เหยื่อขี้ไต้
เหยื่อขี้ไต้ครับ นี่ครับ หมายเฮาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ติดตามกันครับผม ย้ำขึ้นอีกเทีนึงครับโอเคครับ มาครับพี่น้องครับ หาไต่หนูครับผม หายามหนูครับยามบ่วงครับ คือว่าจัน มาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับ มาแล้วมาแล้ว ลูกหน่อยครับ ลูกกระจอกเหมือนกันตัวแรกครับผม ไปครับไปครับไปต่อครับพี่น้อง มีแต้มครับมื้อนี้ครับมีแต้มครับ บ่เฝ้าครับ
บักไง
อุ้ย มาแล้วครับเป็นไงครับอุ้ย โอ้ ของแท้ครับตัวนี้ครับ กำลังงามครับ แต้มสองครับ แต้มสองมาติดๆเลยครับพี่น้อง สูตรน้ำยางง่อมแง้มครับ โอ้โห มันแม่นหมดเลย ไปครับต่อครับสองแต้มครับ แต้มติดๆครับ กำลังทุ่มหนึ่งครับนี่ครับพี่น้อง จากงานมาหลายโลพี่น้อง โอ้ หนูรุ่นครับหนูรุ่นครับ โอ้ แต้มสามครับ โอ้มันพี่น้องมัน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ทางฟ้าครับ ครับ ใหม่ๆนะครับ สุดยอดครับผม แต้มสามแล้วครับ จากพันพงครับ แต้มพงห้อง นะครับ ต่อครับ กับบรรยากาศดึกๆครับ มัน ทุ่มกว่าๆครับพี่น้อง เดือนกำลังไงครับ หาอยู่หากินนี่ก็พี่น้องเอ้ย หาหนูครับมื้อนี้ ไม้เด็ดครับผมแถวเมืองลำพูนครับแถวบ้านที่ครับมื้อนี้ หากินทางเหนือแล้วพี่น้องเอ้ยจากอีสานพัดถิ่นมาครับ ไปครับติดตามผลงานกันต่อไปพี่น้อง มาอีกแล้วครับ ตัวที่สี่ครับ ครับ มาครับอีกตัวหนึ่งครับ สวยๆครับผม ครับ หนึ่งตัว ตัวสี โอ้ ยากไปหน้ามันของแท้เลย ฮะ นะครับมาแล้วครับ ตัวหามาแล้วครับ ครับฉีดน้ำยาข้างในครับ สูตรคอมฟอร์ตวะกัน เดี๋ยวนี้ สียัง
สีดำ
สีดำอ๋อ ครับ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวหานะครับ มันๆครับพี่น้องมั้งเนี่ย ก็น้ำยาDowny
ข้างในมาจาก
เห็นไหมอีกเลยเนี่ย หลุดครับ เฝ้าพี่น้อง ติดขาหรือเปล่าเนี่ย
ปวดเนาะ
ซ่าหน่อยเดียวครับ
เป็นกับ
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำนี่ก็ได้ นี่ครับ ไม่ต้องว่างไม่ไกลครับว่างไอ้ปากหูมันออกมาเนี่ยครับ ไป ไม้เสียบ่
ให้เราไปได้
ไม่ติดบ่
ไป
ไปรุด ไกลอยู่นี่ มาแล้วครับ โอ้บักไงนะครับนี่ครับเอฟนะครับ โอ้ หนูโทนครับนี่ครับ โอ้ของแท้ครับมันนี้ครับ ครับเสียงตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยครับ นี่ครับช่างผุนเขากำลังเจียวครับพี่น้อง มีเจียวแล้วฟังผุนกันเจียวครับ โอ้ แน่นอนครับ ไปต่อครับยาวๆพี่น้องเอา ลงมาแล้วครับ โอ้ไม้นี่หนูใหญ่ขนาดนี้ครับ ไม่ครับ อุ้ย ตะเขาตัวนี้อู้ครับ
มีอะไรเรื่อง ถ้ามันบ่มีหนังใส่เลยสิ
โอ้หนูไหลนี่
เลี้ยงหลัง
มาเลย ที่หกแล้วมั้งเนี่ย หกแล้วครับ ไปครับต่อครับ ถูกต่อเนื่องนะครับ
ใส่หนัง
สามตัวนะมองนี่ ต้องมีหลายเลยเป็นพวกนี่ ให้หน้านี่ นกตกใจเลย
นะเก็บไปแล้ว
อุ้ยไม่ครับ โอ้ตอนเหนืองครับแล้วรอนี่ครับ หนูไงครับ นี่ครับ นี่ ของแท้ครับมื้อนี้ครับ ปีนึงมาเอาอยู่รอนี่เป็นร้อยว่าซั่นละว่านะ เจ้ามาเอาอยู่แถวนี้มันบ่
โอ้เป็นร้อย
เป็นร้อยบ่โอ้ มื้อนี้กำลังมาแล้วครับ ตัวที่8ที่9แล้วครับนี่ครับ นกกับพ่อนกเอา ไปพี่น้อง หาแล้วบ่
เรียบร้อยครับ
โอ้ ต่อเนื่องเลยครับ โอ้ ต่อเนื่องเลยพี่น้องโอ้หนูไหลอยู่แล้วนี่
ผมไม่ต้อง
อุ้ย หนูไงครับ หลายขนาดครับเท่านี้ครับ โอเคครับ ตัวที่10แล้วมั้งไง ได้ต่อเนื่องนะครับ
ได้จริงๆเลยครับ เรียบร้อย
มันเรียบร้อยแล้วบ่ ทีเดียว รถ เฝ้าพี่น้อง หนูพ่นเลย อยู่แบบครอบครัวเลยนี่มันอยู่เนาะ อยู่ด้วยนี่กลางทุ่งนะครับ กลางทุ่งนะพี่น้อง อุ้ย มาแล้วครับ โอ้มีโตใช่พี่น้อง นึกว่ามีโต มันครับมันครับยางบักไก่นึง ยาง2 กิโลเลย
เลยจ้ะ
ฮะ
ต้องเรียบร้อยเลย
อุ้ย มีรุ่นแล้วครับพี่น้อง กูกลับเลยครับนี่ครับ
ไป
ไก่ คุ้มค่าย่างอยู่บ่นี่ อุ้ยอุ้ย นี่ครับ นี่ยักษ์ช็อตวะนี่ อุ้ยมาครับนี่ครับอุ้ยหลุดครับพี่น้อง หนูมีอยู่ครับแต่ว่าอยู่ไกลพอด ไปหาลังอะไร เห็นครับ ยังเป็นขาลาไปเลย ปาด ค่อยๆจำไม่ได้แล้วใส่20หลังก็พอแล้ว <laughs> ใส่หลายนะ จำไม่ได้นะ อุ้ยมาแล้วครับ
หนู
ยังไงด้วยนี่ หนูใช่บ่ โอ้ มาแล้วครับ
โอ้มัน
โอ้ มาครับอีกตัวหนึ่งครับ
หลายอยู่
โอ้รอบนี้10 กว่าโตเลยครับพี่น้อง หนูหลายอยู่ ตะหาง เหลือกันนี่ เหลือกัน 3-4 หลังไปครับพี่น้องไป 3-4 หลังครับ
ร้านข้าว
โอ้เฝ้าครับ
บุกมาเฝ้า
อุ้ยบ่เฝ้าตัวนี้ เอฟเลยตัวนี้ อู้นี่ก็เฝ้าครับ อู้มาแล้วครับ พุกไงครับพุกไงครับ นี่ครับ
หูไหลเลยเนาะ
อู้หลายเลยฟังไง
มันปล่อยไปอีกมันเยอะอีก ไกลพุ่น
อู้หลายเลย3 ตัวเลย ฟังไง โอ้ นี่ครับ โอ้ลูกใหญ่ครับนี่กัน ครับไม้ครับ
ดันเป้า
มันเฝ้าแล้ว <laughs> มันบอก โอ้นี่ มันเป็น ครับ นี่แล้วมันเป็นแต่มีทั้งไง โอ้
เที่ยวของมัน
คืออยู่ด้วยนี่เป็นพงไง รอนี่เห็นดอก คืออยู่นะ
เราคือเที่ยวมัน เหมือนก้อนตับเหมือนก้อน
เนาะ อุ้ยมาอีกแล้วครับ เรียบร้อยว่าฉัน อะไรครับ โอ้ได้3-4 โตครับมาสร้างเลยครับ
เห็นภาพป่ะ
โอ้แน่นอนแน่นอน เสียงเป็ดมา
ไม่ถึง
ไป ฮะ หมดแล้ว มาครับ โอ้มาพี่เห็นเลยครับ เรียบร้อยครับ มาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ
เอาเลยเป็นคนใจอยู่นี่
ฮะ
นี่เป็นคนใจอยู่นี่
เดี๋ยว
ว่ากลับพยาบาล
พยาบาล เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ มันๆครับพี่น้อง หนูไงครับ โอ้ ไปครับต่อครับ
แต่ต้องใส่ลงไปนี่
เดือนหนึ่ง
ลังจะหลายลังเกือบ เมียนหลอก
ที่ไหน
ในบ้าน
ฮะ
เรื่องนี้นี่
โอ้ยไฟเสียแล้ว
ไปเสียกัน ไปพูด
โอ้ยเสียดายวะไม่ได้ใส่แถวนี้หลายๆไหม
ไหน
ไปซี่กันบ่เนี่ย
เจ้าใส่ไปต้องใส่ลงนี่ไป
ข่อยใส่ก็ใส่ห่างๆแล้วมันกลับเบิดเหรอ
ไปซี่กันครับนั่นนี่ครับ
เอ้ย
ว้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ วันได้ไล่กันเลย
หนูน้อยนี่เข่าสองตัวพร้อมกันนะ
เนาะโอ้
ผมกับมาบ่
โอ้ โอ้ ตัวละบ้านเนี่ย ได้แต่รอนี้ทั้งนั้นเลย
ก็ทันเบิดได้นี่
ฮะ
เบิดแล้วแถวนี้
เนาะ
ไป
20-30 ตัวแล้วเนี่ย
ไปรถลงอยู่ตัวเนาะ
ไป
มันจะ
ไปชมผลงานอยู่พุ่น
ได้อีก โอ้ ดูสีกันนะ
นี่เนี่ยอยากให้เจ้าใส่ลงนี่เห็นบ่นี่ถือได้หลังหนึ่งกับบักไงเด้
โอ้เบิดแล้วไหมครับ
ผมเก็บมาแล้วใส่เป็นหกหลังถือ
ตอนแรกไป ฮะ
ถือทั้งหมด
สี่ห้าตัวเนาะอาจารย์เนาะ
4 ตัว 5 ตัว โอ้มันแล้วมัน คักคัก
ไป
จังสัง
นับใส่กันมึงดูให้จังแล้วกัน
ไป
โอ้ย
โอเคครับ
ประมาณ
ไปพ้อกันอยู่
เกือบ 10 โล
รถครับผม
ผมก็ลำลือบ่ กันตูมเนาะสิไหลเพราะว่า
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
นี่ ฐานตุ้ม หมายเด็ดเลยนะ อาทิตย์หน้าเหมาะเลยถ้ามาใหม่เนี่ยก็ ยังมีเหลืออยู่
เขาจะเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วเนี่ย
เออ ไปหลังต่อไป
นี่ใส่นี่ เงียบ นี่ใส่ผมไม่กล้าใส่ เดี๋ยวนี้คุยยังใส่เลยผมกลัวเขาเกี่ยวข้าวผมก็เลยไม่ใส่ เมื่อกี้เรากลับไปบ้านมา เดี๋ยว
เรียบร้อย
ไหน อู้
เตา
หมูเรียบร้อยเลย ไหนวะ
หนีบขา
นี่แค่นี้นู่น เต่าวะดินี่ เอาไว้
ปล่อยนะ
ปล่อยดิ เอาโชว์เลย
โอ้นึกว่าหนู
นี่ขาเลย ขาหักแล้วไหน
ขาหักไหม ไม่หักหรอก
หัก
อุ้ยกระดวง
กระดองเป็นแผลนี่
หวย
เต่า
หวยเต่าอ่ะ
เป็นหนู
เนี่ยหวยมันนี่รูเนี่ย
หนูมันออกเลยนะ ไป
โอ้นึกว่าหนู
พี่นึกว่าหนูก็ดำขึ้นเลย
สูสีปะ
มีแต่ข่อยผู้เดียวตัวเดียว
เดี๋ยวนะขอนับก่อน รอบแรก
โอ้
มีแต่ข่อยผู้เดียว
รอบแรกแหกมันครับ
ฟังที่ข่อยลงมองแรกก็ได้ตัวเดียวไอ้พง
8 9 10 11 2 3 4กับนก
ปาด
ไปจุดตัว มาเนาะ
ห่วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นับอยู่บ่เดี๋ยว
นับแม่นับ
12 13 14 15
โอ้
มาท่านเบิร์ดได้ดิ
โอ้หอยตูมติดเตาน่ะไม่ได้เอามา
ติดเตาเลยวะปะ
เตาแล้ว
โอ้หลุดตั้งหลายลัง
ไฟช็อตไหมเนี่ย ไฟช็อตเตาไหมเนี่ย
โอ้
สมความลำลือป่ะ
ได้กินเต็มเลยวะ
นี่จะบักยังไงอ่ะ
ดอกเต็มเลย
เดี๋ยวพักก่อน
ไม่ได้อย่างนี้ทั้งหมด
เอาไปแล้วก็ไป
เอ้ายังบ่เบิดอ่ะ
ยัง
ยังบ่หมดดิยัง
หอยพวกยังไม่หมดป่ะ
ยัง
ของเราไม่ใช่เหลืออีกเกือบ40เหรอ รอบนี้น่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่า50ตัว
หลายตัวหลายตัวครับ